นี่ นี่ มา เมี่ยงหอยแครงสันวา กราบสวัสดีนะครับพบกับผมและช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากครับมาหอยแครงครับกินเมี่ยงครับกินเมี่ยงหอยแครงเนาะ หอยแครงตัวใหญ่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดและก็ขนมเส้นนี่ครับเห็นเส้นขนมเส้นเมื่อคำแล้ว <laughs> มาครับ มาอันดับแรกขอลองก่อน หอยแครงสดๆ แพงคักหอยแครงครับ โลสองร้อยหกสิบบาท อืม อืม แพงคัก ผมเอาน้ำจิ้มของเพื่อนมาผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของผม นี่ นี่ มา เมี่ยงหอยแครงสันวา อืม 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 แซ่บคัก อืม มันเป็นวิธีการกินอย่างหนึ่งครับ ผมว่าต่างชาติกินบ่เป็นแน่นอนเลย นี่ ใส่ลงไป น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆแซ่บ อื้อหือ อืม ยัดลงไปเกือบบ่เบิดอ่ะ สุดยอด แซ่บ ใส่น้ำเส้น หลายๆเอาเนาะ หอยแครงมันหน่อย มันแพงครับซื้อมาหลายบ่ได้บ่กล้าซื้อหลาย อืม อืม ไปเอาผักมาเพิ่ม ว่ามันแซ่บนำผักบ่ได้ <laughs> นะ พอมีโครงการคนละครึ่ง รู้สึกว่าสินค้ามันขายแพงขึ้นเนาะ พวกเจ้าว่าคือผมบ่ แถมบางอย่างปริมาณลดลงอีกต่างหากนะ มันแน่นอนล่ะคนมาใช้สินค้าคนมาซื้อของหลายขึ้น นะ แต่ว่าของก็แพงขึ้นครับ <laughs> อันที่ถูกตอนนี้หมู โลร้อยยี่สิบบาทโลละร้อยหมูโลละร้อยโลละร้อยหมูสามชั้น ถูกครับ แต่ว่าที่แพงเป็นผัดกะเพราหมู อยู่นี่จานละหกสิบนะครับผัดกะเพราซื้อนะจานละหกสิบถ้าไข่ดาวพร้อมจานละเจ็ดสิบนะ คิดว่า แต่ว่ามันก็สิเป็นแต่ในค่ายแต่ว่า เห็นไปกินนอกค่ายกันจานละสี่สิบสี่สิบห้าอยู่ ในค่ายบ่ต้องรอถึงกับข้าวแพง กะเพราหมูสับไข่ดาว จานละเจ็ดสิบบาท ขายจานหนึ่งซื้อหมูได้เกือบกิโลหนึ่ง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ โอ้ย อืม เอา มันค่ำแล้วต้องฟ้าวกินแน่ เดี๋ยวมืดมืดมาแล้ว โอ้ย อืม เอาละครับคลิปนี้ต้องจบไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณน้องเมนขอบคุณใจ จะพบผมใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ